望你余生涉水而去的孤独。
กำลังคิดอะไรอยู่
ข้ากำลังคิดว่า อาจารย์กำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อวานอาจารย์ไปที่ค่ายทหาร เหตุใดต้องไปเยี่ยมข้า เหตุใดต้องรั้งให้ข้าอยู่เดินหมาก ตอนนี้อาจารย์จะต้องอยากพูดว่า หากเป็นที่ปรึกษาทัพหวงเฉวียนแล้วอยู่ไม่สุขสบาย ก็ไม่สู้อยู่ที่เมืองเทียนชี จัดแจงเรื่องอื่นให้ข้า
คุณชาย กองราชพันนำเสื้อแพรของคุณชายน้อย ส่งมาที่นี่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังรอคำตอบอยู่ขอรับ
อาจารย์ ข้าควรต้องไปแล้ว ไปครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่ มีบางคำพูดก็พูดกับอาจารย์ตรงๆจะดีกว่า อาจารย์สำหรับข้าแล้ว ไม่เหมือนกัน ดังนั้นอาจารย์โปรดอย่าได้เดินมาข้างหน้าแม้สักครึ่งก้าว ไม่ว่าจะเป็นเพราะไมตรีที่เห็นข้าเติบโตมาตั้งแต่เด็กก็ดี หรือจิตใจที่ใส่ใจข้าด้วยใจจริงก็ช่าง ล้วนไม่ได้ทั้งนั้น หากอาจารย์เดินมาอีกครึ่งก้าว เกรงว่าไห่ซื่อจะพูดคำที่ไม่ควรพูดออกมา ทำเรื่องที่ไม่ควรทำออกมา หากเป็นเช่นนี้ ไห่ซื่อคงต้องฝืนทนอยู่ที่นอกด่านทั้งชีวิต ไม่อาจกลับมาพบอาจารย์ได้อีก หมากตาหนึ่งยังเดินไม่จบ หากข้าตั้งใจเดินหมากทุกตากับอาจารย์จริงๆ ก็ไม่แน่ว่าจะแพ้
หม่อมฉันจะไปล้างมือให้สะอาด แล้วแกะสลักใหม่เพคะ
หยุดนะ